สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีทริคเล็กๆ เกี่ยวกับการใช้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Tapo มาให้รับชมกันนะครับผม ในส่วนของการใช้งานตรงนี้ solution ที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นในลักษณะของการแชร์กล้อง นะครับผมแชร์กล้องเนี่ยหลักๆจะมีด้วยกันสองแบบครับผม แบบแรกก็จะเป็นในลักษณะของการใช้งานแบบที่เป็นการแชร์แบบที่ใช้เป็นเมลเดียวกันไปเลย นะครับผมถ้าเป็นในลักษณะของการใช้เป็นแบบเมลเดียวกันไปเลยล็อกอินเนี่ยก็ทุกคนที่ได้เมลนี้ไปก็จะเป็นในลักษณะของการล็อกอินได้เลยนะครับดูพร้อมกันได้สูงสุดห้าเครื่องดูย้อนหลังได้ทีละเครื่องแต่กับอีกแบบอีกประเภทหนึ่งจะเป็นในลักษณะของการแชร์แบบที่แชร์คนละเมล แชร์คนละเมลก็ได้ห้าเครื่องเหมือนกันนะครับห้าเมล รวมเมลหลักนะครับห้าเมล นะครับผมแล้วก็ดูพร้อมกันสูงสุดห้าเครื่องดูย้อนหลังทีละเครื่องเหมือนกัน นะครับผมส่วนวิธีการแชร์นะครับผมก็จะเป็นในลักษณะของการแชร์ที่อีกเครื่องหนึ่งถ้าเป็นการแชร์คนละเมลอีกเครื่องหนึ่งก็คือจะต้องสมัคร TP-Link ไอ ดี เรียบร้อยแล้วแล้วก็ล็อกอินแล้วแล้วก็ตัวเครื่องหลักเนี่ย เราจะต้องเข้ามากดแชร์ในตรงหัวข้อที่เขียนว่ามีตรงนี้นะครับแล้วก็จะอยู่ในส่วนของตัวหัวข้อที่เป็น device sharing นะครับถ้าเป็นเมนูภาษาไทยคือกำลังแชร์อุปกรณ์ นะครับกดเข้าไปตรงนี้ก็จะมีตัวกล้องที่เรากำลังจะแชร์ออกไปเราก็เลือกกล้องที่เราจะแชร์ได้เลยสมมุติว่าผมเลือกเป็นกล้องตัวบ้านบนก็คือกล้องที่ผมเลือกเอาไว้ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมันถ้าภาษาไทยก็คือแบ่งปันเนาะอันนี้ก็กดแชร์ขึ้นมานะครับผมอันนี้จะมีการแจ้งว่าโอเคเป็นเป็นแบบว่าแจ้งว่าโอเคถ้าถ้าคุณเข้าใจแล้วอ่าคุณเข้าใจแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราใส่เมล ตัวเมลตรงนี้เป็นเมลที่จะต้องใส่เมลที่สองที่ผมให้คุณพี่สมัครในส่วนของตัว TP-Link ไอ ดี เอาไว้แล้วก็ล็อกอินเอาไว้ใส่เมลลูกครับผมเมลที่สองแล้วก็แชร์ไป พอกดแชร์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวกล้องตัวนี้มันจะถูกแชร์ไปที่เมลที่สอง ซึ่งเมลที่สองเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องทำคือการเข้าไปในแอปพลิเคชัน Tapo เหมือนกัน แล้วก็กดเข้ามาในส่วนของตัวหัวข้อที่เป็น หัวข้อที่เป็นฝั่งนี้ครับผม Device from Other นะครับผมแล้วก็กดรับ มันจะมีให้เรากดยืนยันอยู่ครับพอกดยืนยันเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยตัวกล้องจะเข้ามาอยู่ในหัวข้อที่เป็น Home ครับแล้วเขาก็จะสามารถดูกล้องได้เลยแต่มันมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าถ้าเป็นในลักษณะของการแชร์กันคนละเมลเนี่ยเมลที่ถูกแชร์จะทำหน้าที่ในการดูได้แค่หัวข้อที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เท่านั้นก็คือหน้าหลักนะครับเขาจะไม่สามารถตั้งค่าตัวกล้องผ่านหัวข้อที่เป็น device setting ได้เลย นะครับผมก็คือสิทธิ์ตรงนี้จะอยู่ในเครื่องที่เป็นเครื่องหลักเท่านั้น นะครับผมก็หลักๆในส่วนของการแชร์ของตัวกล้องก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับถ้าในส่วนของมีทริคต่างๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ในส่วนของตัว Tapo เพิ่มเติมแล้วผมก็จะแนะนำให้ทราบอีกทีในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม